เอ๊ะยังไง คนวงในอย่างพี่ตั้มแชร์ข่าวดังสัมพันธ์รักร้าวเบสตงตง หลังโซเชียลลุกเป็นไฟกรณีคุณสมรักคำสิงห์ พ่อของเบสรักวนีคำสิงห์ ออกมาแฉยับเยินถึงพฤติกรรมของตงตงกฤษกร ขณะที่คบกับลูกสาว จนเป็นเหตุให้มีการเลิกลา ล่าสุดคุณตั้มชินโชติผู้จัดการดาราดัง ขั้นรีทวิตข้อความแชร์การกลับลำของคุณสมรักคำสิงห์กันเลยทีเดียวล่ะค่ะ พร้อมลงข้อความบอกว่าไม่ได้โม้ และแชร์ข้อมูลเพจข่าว ดังของ Today Line มีค่ะของสยาม Today นั่นเองค่ะ ซึ่งในรูปภาพข่าวมีภาพของตงตงกับคุณพ่อสมรัก และภาพของเบสตงตง พร้อมข้อความว่ายังไงสมรักกลับลำแล้วกลับคำแล้ว ตงตงไม่ได้มาเกาะลูกสาวตอนนี้ยังอยู่ด้วยกัน ซึ่งรายละเอียดในเนื้อหาข่าวดังกล่าวมีดังนี้นะคะเข้าไปอ่านมามีบอกว่ายังไงสมรักกลับคำแล้วตงตงไม่ได้มาเกาะลูกสาวตอนนี้ยังอยู่ด้วยกัน พร้อมข้อความข่าวจากสยามนิวเผยแพร่เมื่อ 8 ชั่วโมงที่ผ่านมานั่นเองค่ะ พร้อมข่าวว่าจากกรณีที่ก่อนหน้านั้นสมรักคำสิงห์ออกมาเผยว่า ลูกสาวเบสรักวนีคำสิงห์ กับตงตงกฤษกรกนกธร โดยมีช่วงที่บอกว่ามีเรื่องของความเกรงใจ ความเป็นลูกผู้ชายมาอยู่บ้านเบส2 ปี ค่าน้ำค่าไฟหรือค่าอะไรไม่ออก เรื่องรถอัลฟาที่ออกมาแรกๆมีแต่ตงตงใช้ไม่ใช่เบสใช้ สมรักคำสิงห์ได้เผยว่าที่มีข่าวออกมาว่าตงตงมาก่อนลูกสาวไม่จริงเลย เพียงจะสื่อว่าเราสอนเขา ถ้าไปเจอคนอื่นเราต้องปรับเปลี่ยนตัวเองเป็นผู้ชายต้องมีสปอร์ตบ้าง มีความใส่ใจไม่ได้มีปัญหากับตงตง ตงตงมาร้องไห้กับผม2 วันแล้ว ตอนนี้ก็ยังอยู่ด้วยกัน ส่วนเบสไปถ่ายละคร ตงตงก็มาร้องไห้บอกว่าพ่อช่วยสอนผมหน่อย แต่ทุกอย่างก็ขึ้นอยู่กับเบส ส่วนตัวอยากให้ทั้งสองคนออกมาพูดด้วยตัวเองมากกว่า ว่างานนี้ต้องรอฟังจากปากสาวเบสกับตงตงอีกทีจ้า นั่นคือทั้งหมดของเนื้อหาข่าวที่ ตั้มชินโชติผู้จัดการดาราดังค่ะแชร์ข่าวดังกล่าวออกมาค่ะ แต่อย่างไรก็ตามค่ะทางเพจของเราก็อยากให้รอฟังจากปากของทั้งสาวเบสและตงตงอีกที ดีกว่านะคะกับกรณีนี้ค่ะ